โอ้โห เกาะโบเบ
น็อกสองแล้วฝั่งซ้ายอ่ะ
เกาะหาย
ก่อนที่จะไปชมกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ และก็อย่าลืมกด subscribe เอาไว้ด้วยนะครับ พี่โจอายุยี่สิบครับ
ตีหนึ่งพี่
พอเหรอ เฮ้ยเขามาว่ะเขาชนว่ะเขาท้าชนว่ะ
เอาอีกครับเราแล้ว
อย่าชนเลยพี่ไม่มีปืน อย่าชนเลยพี่ผมไม่มีปืน
เฮ้ย เฮ้ย
วิ่งแห้งแล้วผม
พี่มิ้น
หืม
อยู่คนเดียวนะ มาแล้วมาแล้วกำลังวิ่งไปหา
เขาอ้อมเราไปแล้วนะ ต้องเข้าโซนบ้านก่อน พี่ยังไม่มีเกาะไม่มีหมวก
ไอ้บ้าเอ้ยตกใจหมด อุ้ยอุ้ยมันนอนยิงอยู่ข้างโกดัง มาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
ดึงได้ป่ะ ตรงนี้พี่กั๊กอยู่สอง
ได้ได้มันมาละตัวนึง
ตรงนี้พี่กั๊กอยู่อีกคนหนึ่งเนี่ย ขอบคุณพี่ก้าวครับ ได้ครับพี่ก้าวธันวาครับ ผมออกไม่ได้ ผมต้องรอเพื่อน
ซ้ำพี่ซ้ำลูกหมดแล้ว
พี่ออกไม่ได้
ข้างหน้านี่ตัวนึง
ลูกอะไร
ลูกเจ็ดเอ้ยลูกส้มเอ้ยลูกเขียว
ลูกลูกเจ็ดพี่ไม่มีวะไม่มี
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เอาลูกเขียวมาเอากับพี่ลูกเขียวมาเอากับพี่ลูกเขียวมาเอากับพี่
เขียวไม่มี
เอาไปให้หมดเลยไป ไม่ให้แตกได้ไงเกาะก็ไม่มีเนาะ ใครมียาน้ำบ้างไหม
น็อก ยังเหลืออยู่อีกนะ
ทำไมรอยเท้าไม่ขึ้นวะ
มันหยุดนิ่ง
มันวิ่งอยู่เนี่ยตอกแตกตอกแตกตอกแตกอยู่เนี่ย นั่นไงปาระเบิดมาด้วย
พี่ปาพี่ปา พี่ปาพี่จะละ
ตกใจ
มาเร็วเร็วดันหน่อย ดันหน่อยดันหน่อย
Watch out!
แล้วรูขวาเลยรูขวาเลยรูนี้ เลยที่พี่ mark เป๊ะเลย
Watch out!
ปาระเบิดไปก่อนปาระเบิดไปเลยปาระเบิดใส่เลย คอนเทนเนอร์ขวาสุดตัวเดียว คอนเทนเนอร์ขวาสุดที่มีรูตรงนี้เลยตรงนี้เลยปาระเบิดเข้าไปนะไม่ต้องเข้านะเจมส์ปาระเบิดเข้าไปปาระเบิดเข้าไป
Marked a location.
เฮ้ย
โอเค
อยู่ในรูอยู่ในรู โอเคเรียบร้อย
และตัวขวาใครยิงลูกซองวะ เฮ้ยมันยิงใส่เป๊ปซี่ปะเนี่ย
ผมยิงลูกซอง
อ๋อเจมส์เหรอ เฮ้ยแต่ขวามีรอยปืนขึ้นอ่ะ เป๊ปซี่ไม่น่ารอดละ น่าจะไปสบายละ
โอ้ยไปไหนอะน้องอะ
นี่ไง วงบีบแล้ว แป๊บซี่น่าจะไปสบายละ น้องรักของพี่ แล้วเจอกันที่ทางช้างป่านะ
Turn on voice chat.
มาแล้วมาแล้ว วันนี้พี่ไม่ต้องยุ่งหัวยุ่งพอแล้วครับอุ้ยยังไงจริงๆด้วยอย่าเพิ่งยิงนะ
ข้างหน้ามีรถ
ยิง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 
วะตัวเดียว หอยยาหอย
โอ้ยอะ
เป๊ปซี่ เป๊ปซี่
กูออก
เป๊ปซี่ยัง
มันออกจากรถไม่ได้มันออกจากรถไม่ได้มันบั๊ก
พันยาแขนจะพันกันแล้วนะ
ไฟตกขอโทษครับ
<laughs> ของเยอะของเยอะของเยอะ
ยาก้อนสุดท้ายเจ้าค่ะ
ไหนอะ
ต่อม่วงที่ที่มาอะ
มีรถไปเหรอ
มันจอดอยู่ตรงบ้าน นั่นไง
ยิงดิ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 
กำลังจะออกพี่
อิ่มจ้ะ
เกลี่ยงตับ
ไม่ต้องเอาแล้วมั้งเสาอะ
ไม่ต้องกดแล้วมั่งเสาเนี่ย
สมมติให้หน่อยดิสมมติหน่อยดิสมมติหน่อยดิ
กำลังจะบอกเลย
บ้านมีคนพี่
Marked a location.
sniper ทำงานหน่อย
แน่ใจเหรอ
เอ้าเล่นดิอย่าไปกลัวดิ
ไว้ใจ มั่นใจตัวเอง
เจ็บหนักมากเจ็บหนักมาก
เข้าบ้านไปแล้ว
เข้าเลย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 ชนเลย กู sniper กูมือ snipe กู
<laughs>
ข้างในบ้านนะ
วิ่งเข้าบ้านกันหมดแล้ว
ซ้ายมือซ้ายมือซ้ายมือมี บ้านนี้บ้านนี้บ้านนี้ นี่ตรงนี้ตรงนี้ในบ้านนี้ในในรถ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ๊ย
หมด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 
เกือบแตกอ่ะ
เอ้ยพี่ฟังเสียงอยู่ใช่กิฟต์ตะข่ายหรือเปล่ากิฟเบาที่ผมเรียกกิฟไหนนิ่งกว่ากัน อันเนี้ยลองดูสภาพนะมันจะขึ้น scope ได้ไวยิ่งผมใช้คูณหก ผมต้องยิ่งขึ้น scope ให้ไวกว่าชาวบ้านเขาครับ
ไม่มีมีแค่คูณสี่เอง
พี่ว่าถ้าเราจะเล่นอะตรงเนี้ย
พี่พี่มีคนมีคนมีคน
Watch out!
ตรงไหนอะ
โอ้ เต็มตี้เลยเต็มตี้เลยกำลังจะขึ้นรถ
Watch out!
ยิงดิยิงดิ
เฮ้ยบนเขายิงนะ
อย่านอนอย่างนั้นนะอย่านอนอย่างนั้นนะอย่านอนอย่างนั้นนะพี่บอกเลยนะ
อุ้ยอุ้ยบนเขายิงมา เข้ามาเข้ามาแล้ว
ถ้านอนอย่างเนี้ยไม่ใช่ไม่ได้เป็นห่วงหนูมันจะขวางเพื่อนลูกเพื่อนเข้าไม่ได้ สำคัญเลยครับห้ามนอนแบบนั้นเด็ดขาดนะข้างหลังเพื่อนนะ
ฝั่งโซ่เราพี่
ในห้องน้ำมีตัว
บนเขาไอ้ดอกบนเขาไอ้ดอก
อุ้ยอุ้ย
โอ้ย
อุ้ย อุ้ย
พี่มิ้น ฝั่งนี้พี่มิ้น
ชุบได้ชุบได้ไม่เป็นไรชุบได้ไม่เป็นไร
อันนี้ พี่กระโดดเหมือนกัน
ชุบได้ไม่เป็นไร
พี่กระโดดเหมือนกัน คุณนะแม่นซะด้วย
พี่มิ้น
ไม่เป็นไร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 
น้องยืมสไนหน่อย
เอาเอาเลยเอาเลยอะ กระสุนมีเปล่าศูนย์เจ็ดอะ
มีขวาด้วยมีขวาด้วยตอนนี้โดนล้อมอยู่
มีพี่
ถ้าพี่โจใช้กิฟซี่คงตายเพราะโดนเจ๊ ใช่ค่ะ
พี่ล็อกในห้องน้ำไม้ให้หน่อยพี่
ไม่ได้ไม่ได้ล็อกห้องน้ำไม่ได้พี่โดนข้างหลัง
หัวหินหัวแตก
อือหือ
ตัวหินใช่ไหม
ใช่พี่เสื้อขาว
Marked a location.
พี่ว่าเขาเดินใต้ใต้น้ำไปแล้ว
วงจบตรงเราเลย
หลังห้องน้ำไม้ยังมีอยู่นะพี่
โอเคพี่เดี๋ยวพี่ดูหินให้หินเข้ามาซ้ายแล้ว
Marked a location.
ห้องน้ำเห็นแล้ว ไม่แตกห้องน้ำไม่แตกโดนหัวไม่แตก
ผมเนี่ยจะแตก
ไม่เห็นว่าสมองละ โดนหัวไม่แตกอีกแล้ว เอ็ม สองสี่ ปลอม โอ้โหสั่งซื้อที่ไหนวะเนี่ย
พี่ฝั่งนู้นมี
Watch out!
เขายิงไล่มาแล้วเขายิงก้อนหินนะไล่มาแล้ว แต่หลังห้องน้ำไม่เห็นแล้วนะ
เสื้อดำนะพี่หลังหลังน้ำอะ บนเขาเลยพี่ซ้ายมือยอดเขาเลย
เขาจะวิ่งแล้ว
เขาตายแล้วพี่ตัวนี้
Marked a location.
อยู่ในในห้องน้ำพี่
เสื้อขาววิ่งแล้ว ห้องน้ำวิ่งแล้วนี่เสื้อดำอ่ะ
มันอยู่บ้านเห็ดอยู่บ้านเห็ด
<laughs> เอามาจอดแบบนี้ก็เรียบร้อย ไม่มีรถใช้แล้ว ผมต้องการกระสุนเขียวว่าศพอยู่ตรงไหนวะเนี่ย บนเขาใต้หมดยังเจมส์จ๋าเจมส์ชัวร์นะ
อยู่
เขาว่าเขาซ้ายนี่เจมส์ชัวร์ว่าตายหมดนะ
เข้า
ยังไม่หมดพี่ยังไม่ หมด
Marked a location.
เข้านี้ยังไม่หมดยังไม่หมดพี่
อันแน่
เฮ้ยแป๊บซี่แทงมาไหลพี่อีกแล้วอย่านอนดิ ย่อเอา
บนบ้านเห็ดขึ้นไปสองตัวนะพี่
ด้านชั้นล่างมีตัวหนึ่ง ลงมาล่างล่างตัวหนึ่ง
อยู่ตรงสะพานพี่ซ้ายอ่ะ สะพานรถออกพี่
มันเขาตีกันเนาะ โอ้ยเขาก็มา เขาจะเอาเราวะเนี่ยเขามันเขาอะ เจมล็อกไว้ ตำแหน่งเขาอยู่ไหนโอเคพี่เห็นแล้ว
ตรงบ้านเห็ดไปแล้วเหรอ
ยังยัง
ไม่เห็นเลยวะ
ไม่น็อกวะ
อยู่ชั้นล่าง
บั๊กอะ
อืม
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว เนี่ยอยู่ล่องเนี้ย
Marked a location.
ไม่แตกพี่
โอ้โหแตกแล้ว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 เกาะแตกแล้วแตกแล้ว
ว้าย
มิ้น
ชุบเองพี่ชุบเองชุบเองเล่นเลยเล่นเลย
ชุบมิ้นหน่อย
เล่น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 
ฝั่งฝั่งนู้นฝั่งนู้นเขานู้นอุ๊ย
ฝั่งซ้ายพี่ฝั่งซ้าย
เขานู้นเขานู้น เต็มที่เลยต้องมาตรงนี้เจมส์ต้องมาตรงนี้ต้องมาตรงนี้ต้องมาตรงนี้
มานี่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 
ตรงฝั่งซ้าย
มานี่
ฝั่งซ้ายเต็มที่เลย โอ้โห เกาะโบเบ
น็อกสองแล้วฝั่งซ้ายอ่ะ
เกาะหายเลยอะ
ไอ้ฝั่งซ้ายน็อกสองแล้ว
โอ้โห
เอาอีกแล้ว
โอ้โห หอย หอยลอยมาหอย
มานี่นี่
ไปแล้ว
เดี๋ยวชุบเองเดี๋ยวชุบเองไปเดี๋ยว
อ้า
เล่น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 
โคตรเดือดเลยว่ะ
ใจเย็นพี่ใจเย็น
ยากจัง ยากจังเลย
มุมบ้าน
ตรงบ้านมันเล่นดู
ไม่รู้จะเอาทางไหนก่อนเลยอะ
บ้านเห็ดวิ่งนะ
ยาหมดแล้วเนี่ย
มีรถมา
ยากจังเลย
ใครนคารข้างบน เรากันเองใช่ไหม เฮ้ยชิบเป่งแล้วบ้านนี้มีรักก็สวยแล้วกู
<laughs>
ใต้สะพานนะพี่โจ
บ้านคอยรัก
เขาสโมุกมาแล้วอะฝั่งนู้นอะ
ฝั่งนู้นไม่ต้องห่วงอะ
เกาะ เกาะกายหายเบิด
เห็นละ น็อกน็อกน็อก
ข้ามคลองมาตัวหนึ่ง
ข้ามมาแล้วเหรอ
ข้ามมาตัวหนึ่งพี่
ยากจัดเลยเกมเนี้ย รถใครอ่ะ ใครขอกระสุนเขียวหน่อยดิจ้า
สุดแล้วพี่
กระสุนเขียวหมดว่ะ
เจ็บ
เดี๋ยวผมไปให้
โอ้โห ตายแล้วเหลือเจ็ดสิบนัด
ไอ้ฝั่งเนี้ย ตายวงยัง
Marked a location.
ไม่แน่ใจพี่มันยิงกันเมื่อกี้
นี่พี่โจ
จ๋า
นี่นี่
นั่นโดดหยองหยองหลัง
นายนายนาย
Marked a location.
หลังต้นไม้ เจ็บอยู่กำลังปั๊มยา ฮือไม่นกอ่ะ
ต้องมาไหน
ต้นไม้ตรงที่หนูมาร์กอะพี่
แท็กซี่เอารถออกเลยแท็กซี่เอารถออกมากดดันเขา
ตรงไหนพี่
มันหมอบอยู่อะ
เหลือสองคน
เขาหมอบ นี่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขวามี
นี่นี่อยู่
ต้นไม้พี่ยิงมาเมื่อกี้
แท็กซี่ยิงนะเดี๋ยวพี่เล่นเองขับให้
มันสิควา
อุ้ยสวยแล้วไม่ได้วะ ได้แล้วได้แล้วน็อกหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตรงไหนเราตรงไหนใช่ไหมพี่
ไม่เห็นว่ะแท็กซี่มา
ไม่รู้ ไม่รู้มัน นี่นี่นี่ หลังเนินอะมันน่าจะอยู่ตรงเนินแหละเจมส์ตรงนั้นแหละ นี่นี่มันมันขยับมาอยู่นี่ตัวหนึ่งนะแถวเนี้ยแถวแถวเนี้ย
Marked a location.
โอเคพี่
อยู่ตรงพี่เนี่ยอยู่ตรงพี่เนี่ย ว้าว
อ๋อใต้วง
เอออยู่ตรงหน้าพี่โจว้าว
ไก่เลย
ไกลแล้ว มาแล้วโว้ยพี่โจมาแล้ว
มาแล้วเว้ย
มาแล้วโว้ย
โอ้ยกว่าจะ
แล้วผมไปเอาชุดใครมาใส่วะเนี่ย
กว่าจะมา พี่อานนท์บอกว่ามีอีกตี้อยู่ใต้สะพาน โอ้โหเยอะมาก แล้วผมยิงไปเท่าไหร่วะเนี่ย ยิงไปสิบหก ผมทำได้แล้วทุกคน ผมบูดทั้งทุกผม เป็นยังไงกับคลิปนี้ครับ ชื่นชอบกันไหมครับ ถ้าหากว่าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กันเอาไว้ด้วยนะครับ และถ้าหากว่ามีอะไรอยากจะให้พี่โจ้ไปทำแล้วแล้วก็ทักทายพูดคุยคอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ